หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป.6 คนโตก็จะขึ้นม.4 ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะน้าก็ไม่เหมือนแม่นะ
ตอนปี 59 ค่ะ เป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวม ขายของไม่ได้ค่ะ เวลาขับถ่ายขอโทษนะคะ ต้องใช้มือแงะ ไม่งั้นขับถ่ายไม่ได้ค่ะหมอคุณเป็นมะเร็งตับ ระยะ 3 ลุกลามเข้า 4 สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรเลย
เป็นมะเร็งเต้านมค่ะ เมื่อประมาณ10 เดือนที่แล้วอะค่ะคำเจอก้อนที่เต้านม ตอนนั้นประมาณเซนหนึ่งค่ะ ก็เช้ามาก็เลยไปหาหมอเลยมากค่ะ ก็คือตอนนั้นต้องถือเหมือนเรียกได้ว่าต้องถือนมเลย ถือนมเดินเลย คือปวดมากอะค่ะ ค่ะ แล้วก็เลยไปหาหมออีก หมอก็เลยนัดผ่าตัด ตอนนั้นแล้วก็รอฟังผลอีกประมาณ1อาทิตย์ พอฟังผลออกมาหมอบอกว่าเป็นกึ่งมะเร็งใช่ไหมคะ วันนั้นที่สาวอะค่ะ คือมันกลายเป็น10กว่าก้อน ฟังผลชิ้นเนื้อค่ะ แล้วผลที่ออกมาก็คือว่า หมอบอกว่าเราเป็นมะเร็งเต้านม มันเป็นเนื้อร้าย ตอนนั้นนะคะสุดเลย คือไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเองอะค่ะ สุดหนักมาก แล้วก็หมอก็บอกเราว่า โอเคต้อง ตัดนมทิ้งนะ ก็คือต้องตัดให้เร็วที่สุดอะค่ะ ตอนนั้นก็สุดแล้วอะค่ะ สุดตั้งแต่ครั้งแรกที่รู้ว่าตัวเองจะต้องผ่าเต้านมทิ้ง คือสุดแล้วอะค่ะ พอมารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งอีกมันยิ่งสุดเลยอะค่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ เขาแนะนำผลิตภัณฑ์ พอลิตินให้ทานค่ะ ตอนนั้นทานไปได้1อาทิตย์ ไปหาหมอ หมอบอกว่า ไปทำอะไรมา ทำไมแผลถึงแห้งไวจัง คือปกติถ้าผ่าเคสใหญ่แบบนี้ค่ะ มันจะไม่แห้งไวแบบเร็วมากขนาดนี้ค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็เริ่มมั่นใจในผลิตภัณฑ์ขึ้น มาเยอะแล้วค่ะ เมื่อก่อนเคยคิดว่าเงิน สำคัญที่สุดในชีวิตค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ค่ะ สุขภาพสำคัญที่สุด ค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์พอลิตินนะคะ ที่ทำให้แหม่มมีวันนี้ได้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ธนพรเข็มทองค่ะ ก็ตอนนี้อายุ 50 แล้วก็คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี 59 ค่ะ เป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวม ขายของไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเสียบลูกชิ้นไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย คือต้องนอนอย่างเดียว เพราะว่าขามันทำอะไรไม่ได้ เราต้องใช้ลากไปลากไป เราถึงจะไปเสียบลูกชิ้นเพื่อทำกับข้าวขาย มันทรมานมาก เวลาขับถ่ายขอโทษนะคะ ต้องใช้มือแงะ ไม่งั้นขับถ่ายไม่ได้ค่ะ หมอโรงพยาบาลคลองหลวงบอกว่าคุณตรวจก็ไม่พบอะไร แต่มีก้อนเนื้อตรงข้างนมทางด้านซ้าย 3 ก้อน และตอนนี้หมอก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปทุม โรงพยาบาลปทุมก็บอกว่า เดี๋ยววันนี้คงตรวจไม่ทันคนเยอะก็ให้เรากลับก่อนเขาบอกว่าเราอะท้องเสียปวดหลังและเดี๋ยวพบกับหมอที่โดยตรงของหมอเลยที่จะรักษาโรคโดนนี้พอมาอีกวันหนึ่งเราทนไม่ไหวแล้วเราปวดมากเราไปก่อนที่หมอจะนัดก็เลยบอกว่าหนูทนไม่ไหวแล้วหนูขอ ตรวจก้อนเนื้อได้ไหมคะเพราะว่าแฟนหนูเคยเป็นหนูกลัวหนูเลยบอกเขาอย่างนี้เขาเลยบอกว่าอะถ้าอย่างนั้นก็ตรวจได้ครับงั้นให้เราไปเข้าห้องเสร็จพอตรวจเสร็จเขาบอกว่าเดือนหน้าคุณค่อยมาฟังผลก็แล้วกันเขาบอกอย่างนี้เราไปฟังผลเสร็จเขาบอกว่าคุณเป็นมะเร็งตับ ระยะ3ลุกลามเข้า4สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลย ไม่เดินไม่อะไรเลยบอกหมอหมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลังแต่ทำไมหนูมีโรคนี้มาได้ยังไงแล้วหนูจะทำยังไงดีเขาบอกว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลคลอง16คุณต้องไปคีโมฉายแสงคิดขึ้นเลยค่ะเอาโต๊ะวางเกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอนไม่อยู่ดีฝ่าคิดอย่างนี้ในใจเลยขึ้นโต๊ะเลยค่ะนึกถึงทันทีพอขึ้นลูกชายอายุ23ปีลูกชายจะอยู่กับใครลูกชายจะกินยังไงและตอนนี้มีเพื่อนมาแนะนำว่าลองทานอาหารเสริมพอลิตินดูไหมรักษาด้วยกันควบคู่กันกับหมอคือหมอจะบอกว่าให้ทำอะไรเราก็จะทำตามไปกับหมอควบคู่กันเลยทานอาหารเสริมตัวนี้ มาประมาณ 3-4 เซตระบบขับถ่ายเราก็เริ่มจะถ่ายได้แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลงแล้วก็จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้นแล้วก็ท้องยุบลงยุบลงมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ต้องทานต่อไปเพื่อให้ร่างกายเราดีขึ้นค่ะ6 เดือนที่หมอนัดไปตรวจแล้วร่างกายดีขึ้นตับข้างในก็ดีขึ้นตอนนี้ชีวิตดีมากค่ะระบบขับถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายแบบเดินได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบดีหมดเลยค่ะร่างกายตอนนี้ไม่มีอะไรที่ว่าแย่แล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป.6 คนโตก็จะขึ้นม.4 ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะก็ไม่เหมือนแม่นะ สวัสดีค่ะพี่ชื่อนางกัญญารัตน์มลงรัตน์ค่ะอายุ48ปีค่ะพี่เป็นมะเร็งเต้านมระยะ3ค่ะหมอก็นัดให้มาผ่าวันที่9 มกราคม 59ค่ะแล้วก็คือทำการรักษาคีโมฉายแสง พอดี ฮอร์โมนเราหายหมด หมอเลยสั่งให้อีก4รอบเป็น8รอบค่ะแล้วก็มาต่อฉายแสงที่โรงพยาบาลลพบุรีอีก30แสงจบแสงวันที่26 กันยา59ค่ะ แล้วก็หมอก็นัดตรวจทุก3เดือน 3 เดือนแรกก็ไม่เจออะไรแล้วก็มา6 เดือน6 เดือนไม่เจอมาปีหนึ่งไม่เจอมาเจอปีที่2ค่ะ หมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลำไส้กระดูกแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็12โรคค่ะ หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป.6 คนโตก็จะขึ้นม.4 ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะน้าก็ไม่เหมือนแม่นะ เราก็เลยตัดสินใจแบบว่าเข้มแข็งอะอดทนเอาตอนนั้นพี่ทำงานเป็น QA ก็ไปลางาน โรงงานไม่ให้พี่ลา บอกว่าให้ลาออกเลยพี่ก็ตัดสินใจลาออก แล้วเราก็มาที่กรุงเทพหมอบอกว่าคุณมีทางรอดแค่2 เดือนนะเพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้วพี่หมดทุกอย่างมอไซค์5 คันบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทอง10 บาทหรือว่าเงินเป็นหนี้เป็นสินแสน2 แสนทีนี้พี่ก็เลยบอกหมอว่าขอปรึกษาลูกชายก่อนก็มาปรึกษาลูกชายแต่ณตอนนั้นก็คือเราโทรศัพท์ผิด จะกดไปหาอาแต่เรากดมาเจอพี่ชยามรแก้วทองในเพจ พี่ก็ตามเขามาเพราะว่าพี่กินทุกอย่างมาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลงตอนพี่กินพอลิตินใหม่ๆพี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลยแต่พี่ก็ทนเพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ยเผื่อมันดีขึ้นอะไรเงี้ยพี่เลยตัดสินใจกินลูกก็ทำงานก็เบิกเถ้าแก่มั่งยืมเพื่อนมั่งอะไรเงี้ย ทุกวันนี้นะพี่ไปตรวจก็เชื้อมะเร็งไม่มีมีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็น12โรคก็ดีขึ้นทุกอย่างแต่เราต้องระวังตัวเองในเรื่องการกินอาหารการกินเราต้องปฏิบัติตัวจากเราที่เคยกินของปิ้งของย่างของหมักของดองแล้วก็มาปรับเปลี่ยนตัวเองจากที่ว่าเคยทำงานแล้วไม่เคยมีน้ำลงท้องเลยคือห่วงงาน แต่ไม่ห่วงชีวิตตัวเองก็ตอนนี้ก็มากินวันละ4 ลิตรก็เหมือนรู้สึกว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นทุกอย่างค่ะ ถ้าผลิตภัณฑ์ดีแต่กำลังใจคุณไม่มีก็สูญเปล่าค่ะ